รักนะครับขยับแขนขยับขาแบบนี้นะครับ ผมแค่คิดว่าถ้าเกรดมันเปื้อนๆแบบนี้แค่ยิงตัว พ่นเคลียร์เงาใส่แล้วกันนะเพราะสีมันสวยนะครับแต่ว่ามันมี part ใส่เยอะผมอาจจะไม่พ่นก็ได้นะเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วนะครับก็ แค่นี้ก็สวยงามแล้วนะครับอันที่ผมให้นะครับอันที่2นะครับที่ให้คะแนนนะครับ อันที่3นะครับก็เนื้อพลาสติกค่อนข้างดี นะครับสีพลาสติกเมื่อกี้บอกแล้วว่าดีนะครับเนื้อตัวพลาสติกดีตัดง่ายนะครับประกบง่ายนะครับอันนี้ที่ให้นะครับก็ เลยไม่มีคะแนนจะตัดนะครับคือมันก็สวยแบบของราคาไม่แพงนะครับตัวมันเองอะครับซื้อผ่านตัว Shopee มาครับด้วยราคาประมาณสัก เข้าใจว่า น่าจะราวๆสัก230 บาทนะครับก่อนมีส่วนลดต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้เราก็รู้กันดีอยู่ว่า Shopee Lazada ก็ลดกันแหลกลานนะครับก็ซื้อมาได้ในราคา100 กว่าๆนะครับแล้วผมคิดว่ามันสวยใกล้เคียงนะครับ ไม่รู้ของยังมีขายอยู่ไหมอ๋อนี่ถ้าเป็นของ BGA ก็ยังมีขายอยู่นะครับก็ ผมว่าซื้อได้ครับแล้วก็ อาจจะบอกว่าชอบเลยด้วยซ้ำนะครับก็ลองกันดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบสายนี้นะครับผมไม่เคยมี Acguy นะครับที่เป็นตัวแรกที่เรามี นะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจก็เลย เอาเรื่องนี้มาบอกต่อแล้วก็เลยให้คะแนนไปถึง9นะครับให้9เพราะมันเป็นงานจีนต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ซึ่งทำให้ตัว เจ้า Acguy ตัวนี้เราเลยให้คะแนนไปค่อนข้างเยอะนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก็พอดีเป็นตัวแรกที่ได้ประกอบตัว JMS นะครับ นะฮะก็รู้สึกประทับใจมากแล้วเจ้าอักกุยตัวนี้ก็เป็นอักกายนะโทษทีอ่านผิดนะฮะเป็นตัวแรกที่ได้ประกอบนะครับถามว่าทำไมถึงกล้าให้9คะแนนนะครับวันนี้ยังไม่ได้ติดดีคอนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้เห็นเนื้อตัวของเขาว่าเฮ้ย คะแนนที่ได้ผมสำหรับผมมองว่ามันสมเหตุสมผลแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวถ้าไปเห็นตรงนี้เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยชัดนะครับผมขออนุญาตกดกล้องลงไปนะครับว่าเฮ้ย9คะแนนที่ให้ครับ ให้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ อันแรกคือ แม้จุดขยับจะไม่ได้เยอะนะครับแต่แขนนี่ถอดประกอบให้มันยาวสั้นได้นะครับตาม รูปแบบของหุ่นนะครับแล้วก็ อาวุธเก่งของเขานะครับตัวเล็บนะครับเนาะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นปืนนะครับ ก็ขำๆสนุกๆนะครับแล้วก็ หน้าตาก็ตลกๆนะครับในตัว การ์ตูนก็ตลกดีสนุกดีนะครับแล้วก็คือดูดิ200นิดๆเองอะสีสันนะครับแล้วผมตัดด้วยตัว ครีมตัดที่คุณภาพห่วยๆนะครับแต่ว่าเนื้อตัวก็ไม่ได้แย่นะครับอาจจะมีร่องรอยบ้างอย่างที่เห็นนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมคิดว่าถ้าเก็บขัดทำสีนิด